ครับสวัสดีครับ ครูวีสายลุยครับมื้อนี้ พามาเบิง ผักติ้วครับ ผักติ้วนี่เป็น เป็นพืชที่ กินได้ทั้งใบทั้งดอกครับ เป็น พืช ของ ชาวอีสานบ้านเฮาครับ ทีนี้มัน ช่วงนี้ ช่วง เดือน กุมภาถึงมีนานะครับมันจะ มันจะมีดอก มานี่ พอมีดอกแล้วเราเอาดอก มันนี่ไป ต้มใส่ปลาได้ครับ เดี๋ยวกลับกล้องเนาะครับเนาะ อันเราจะมาเบิ่ง ต้นมันครับนี่ต้นมัน ลักษณะของมันมันจะเป็น ต้น ขาวๆมีหนามเนี่ยนะครับเบิ่งดอกมันครับอันนี้ ดอกมัน ดอกขาว นะครับนี่นี่คือต้นต้นพอประมาณดิต้นน้อยๆก็บ่น้อยปานใดหรอกครับแต่ว่า ให้ให้ เอามาเบิ่ง ว่ามันเป็นลักษณะ นี่ครับ มีแมลงนี่ นี่ มันร่วงนะครับมันร่วงลง ขาวเลย ครับ นี่จะดอกได้ครับเนี่ย ต้นนี้มีแต่ดอกเลย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งต้นใหญ่กว่านี้ครับ ครับมามาถึงต้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ เห็น ดอกมันว่าครับมันร่วง ขาวโพ้นเลยเต็ม นี่ต้นใหญ่มัน ครับ ดอกมันก็สิร่วงลงจังซี่ล่ะครับ ร่วงลง ต้นสูงเลยครับต้นสูงนี่ มีแมลง มา ตอมมันครับ โอเคครับคลิป ต้นผักติ้วดอกผักติ้วมื้อนี้ก็ ขอเอาไว้เท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ